สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินข้าวด้วยผมแล้วเนอะครับวันนี้ผมได้เมนูเมียงเมียงมาฝากพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วนะครับ ผมแกงมาน้ำใส่ปลาเผาครับปลาดุกเผาครับนี่ครับมาน้ำหรือว่ามาน้ำเต้านะครับ แกงแบบเมืองเหนือครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใกล้จะปิดแก๊สก็เอายอด กุ้มก่อนครับ วางใส่ลงไปเลยนะครับนี่ครับได้ลูกโดดมากับด้วยนะครับอ่ะจะได้ก็มากินด้วยผมเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับขยับไปใกล้ผมน้อยเนาะนี่ครับ แกงมะนาวครับอ่ะซดน้ำพอก่อนครับแกงมะนาวใส่ปลาดุกเผาครับนี่ หม้อครับมะนาวหน้าแรกนี่เขียมนะครับดีปลูกไว้อยู่นะครับเอา เนื้อลงไปเลยนี่ครับ หม้อครับ มะนาวหรือว่าน้ำเต้าครับ ใส่ปลาดุกเผาปลาดุกปิ้งครับ พริกไดโดครับเผ็ดขนาดนะครับนี่ คิวเขาดังเลย หน้าแรกนี่ไม่ค่อยมีนะครับมะนาวนี่ครับ เผ็ด ลูกโดด โถ่ พอหน้าตาครับ พริกแดโด ที่สวนปลูกไว้นะครับ มันก็ส่งขึ้นไม่ใกล้กิโล70 บาท เผ็ดครับ ใส่ปลาเผาในตัวนะครับเหมาะ ปลาดุกปิ้งปลาดุกเผา เอาหน้าตาครับ เผ็ด แกเผ็ดหน่อยครับผักหอมป้อมกับลงไปเลย ต้องเผาก่อนนะครับ ปลาดุกนะครับ ต้องปิ้งต้องเผาก่อนครับ มันจะล้ำครับ จะได้ความหอมนะครับความหอมของปลาเผาด้วย ได้ความหวานของมะนาวด้วยครับ เอาเนื้อลงไปเลยนี่ครับ ครับข้าวใหญ่ พอหน้าตาครับ แกงมะนาวใส่ปลาเผาปลาดุกเผาครับ ลูกโดดกันเดี๋ยวก็เผ็ดแล้วนะครับ เป็นพริกแดโดครับโอ้โหเผ็ดขนาด ถ้าใส่ปลาดุกนี่ครับดุกเผาปลาดุก ปิ้งนี่นะครับ มันจะได้ความหอมของปลาดุกครับ หอมๆนะครับปลาดุกนะครับ ได้ความหวานของมันน้ำเต้าด้วยครับ หอมใบกำกอดเลย โอ้ ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ย ก้างปลาดุก ก้างปลาดุก อ่ะ ออกก่อน ได้ลูกโดดเผ็ดครับ พริกไดโดครับ ปลูกไว้ที่สวนครับ เก็บส่งหื้อแม่ก๊ากิโล 70 บาทครับ ถุงนี้แปงนะครับ พริกไดโดนะครับ แล้วเผ็ด เผ็ดจัดเลย เหมาะครับ ได้ความหอมของปลาเผา ได้ความหวานของมะนาวครับ หวานน้ำเต้า แล้วก็ได้กลิ่นของหยอดกำกอกครับ โอ้ ถ้าบ่มีหยอดกำกอกเนี่ยบ่ลำนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นแก๋งมันน้ำเต้าใส่ป๋าดุกเผาตวยผมนะครับ ผมขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ ตี้คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ถ้าบ่เสี้ยงนะครับ บ่หมดครับ ถ้วยบ่เละบ่เล่นนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ อิ่มเหียก่อนครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ ตี้คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมด้วยนะครับ ด้วยก๋านกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งหื้อผมจิมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ